ถ้าเขามามาหายหายเราควรทักไปก่อนได้ไหมครับไม่ได้ครับไม่ได้อย่างยิ่งเลยครับ คนที่มามาหายหายเนี่ยไม่ต่างกับคนที่แฟนไม่สนใจครับเวลาเขามามาหายหายเนี่ยเขามองเราเป็นของตายและมักจะเห็นคุณค่าคุณในเวลาที่อยากมีเซ็กนะส่วนใหญ่นะครับครูไม่ทราบว่าเคสนี้เป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่แฟนที่มามาหายหายมันเป็นเพราะมีอะไรในกอไผ่แน่นอนนะครับมีอะไรในกอไผ่แน่นอนเพราะงั้นเนี่ยครูไม่รู้หรอกครับว่าตอนนี้เขาคุยกี่คนเขาคุยอยู่กับใครต่างๆคราวนี้ เวลาคุณก็รู้แล้วว่าเขาไม่อินกับคุณนะความรักมีสาม stage ยังไม่อินกำลังอินและเริ่มไม่อินวันนี้ถ้ามามาหายหายคือเริ่มไม่อินคุณต้องทำถ้าคุณอยากได้กลับมาคุณต้องทำให้เขาเริ่มกลับมาอินใหม่นะครับหนึ่งในนั้นเทคนิคที่ครูจะสอนคือเปลี่ยนทรงผมใหม่ การที่ใครหนึ่งคนไม่อินกับเราเนี่ย มันเกิดจากความรู้สึกแย่ๆบางอย่างที่มีต่อตัวคุณ โดยที่บางทีเราก็ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่แต่เขาเกิดความรู้สึกแย่ๆบางอย่าง อาจจะเป็นเพราะนิสัยพฤติกรรมที่อยู่ด้วยกัน หรือเขามีคำถามหลายๆอย่างเกี่ยวกับตัวคุณนะครับแต่คุณก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมเราก็ไม่เคยไปนั่งสังเกต shortcut ง่ายสุดครับเปลี่ยนทรงผมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ ทรงผมของคุณเปลี่ยนไป สมอง reptilian brain ของมนุษย์เนี่ยนะครับสมองชั้นในสุดเนี่ย มันลิงก์หน้าของคุณไว้กับความรู้สึกแย่ๆครับแต่บังเอิญว่าสมองส่วนนี้มันเป็นสมอง fast thinking ครับ มันเป็นสมองที่โง่ครับนะ คิดเร็วๆเท่ากับไม่ได้คิดไม่ได้คิดก็เท่ากับโง่เพราะงั้นเมื่อคุณเปลี่ยนทรงผมใหม่ มันลิงก์หน้าของคุณไม่ได้ครับมันเลยเกิดความรู้สึกใหม่ๆกับเรานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยลองใช้เทคนิคนี้นะช่วยได้นะครับเพราะงั้นเนี่ย ถ้าคุณต้องการที่จะได้กลับมานะเคสนี้เนี่ยครูแนะนำให้เรียนสั่งรักนะครับ คู่ใดก็ตามแต่ที่เขายังไม่อินหรือเขาเริ่มไม่อินแล้วนะครับแต่คุณต้องการมีเขาในชีวิตนะคุณต้องทำให้เขาหลงไหลคลั่งไคล้คุณโดยการทำให้เขาติดหนี้เราทางจิตใต้สำนึกนะครับในคลาสมีหลายเทคนิคมากนะครับให้คุณเอาไปใช้นั่นเองนะครับโอเคไหม